ประหยัดเงินไปโหเยอะมากๆเหมือนกันตั้งหลายเท่าเลยนะครับเนี่ยปากกามันก็มีให้เลือกหลายรูปแบบมากๆเลยผมก็รู้สึกว่าเอ้าแล้วทีเนี้ยเราจะซื้อตัวไหนที่มันใช้งานได้จริงๆกับตัว Gen เจ็ด เพื่อนๆเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าอ่ะ ซึ่งมันมีเยอะมากๆ สวัสดีครับ Multibox ก่อนครับหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการซื้อตัว iPad รุ่น Gen เจ็ด นะครับ ที่จะมาแชร์เนี่ยไม่ได้แชร์เรื่องของสเปคตัวเครื่องหรือจะพูดถึงตัวเครื่อง Apple Gen เจ็ด แต่อย่างใดนะครับจะพูดถึงอุปกรณ์เสริมที่ใช้กับตัว เนี่ย iPad Gen เจ็ด เนี่ยว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่น่าใช้แล้วคุ้มค่าราคานะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ตัว iPad มาเนี่ยนานมากแล้วล่ะน่าจะเป็นรุ่น รู้สึกจะเป็น iPad สาม นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้ iPad มาเลยนะครับ เหตุผลที่ผมซื้อ iPad Gen เจ็ด นะครับข้อแรกเลยนะครับต้องบอกว่าเรื่องราคาที่มันค่อนข้างจะถูกนะครับเพราะว่า Apple นะครับเปิดตัว iPad เนี่ยตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกที่ราคาค่อนข้างจะถูกมากๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ แต่สำหรับน้องๆนักศึกษานะครับจะมีส่วนลดอีกเจ็ดร้อยบาทเลยนะครับแล้วสำหรับผมเองเนี่ยก็เลยมานานแล้วนะครับก็เลย ราคาได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า iPad Gen เจ็ด ตัวเนี้ยมันสามารถใช้กับอุปกรณ์ Apple ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคีย์บอร์ดนะครับหรือตัวปากกาที่เป็น Apple Pencil นะครับ อพอหลังจากซื้อเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ถามพนักงานว่า น้องๆ ตัวปากกาที่ใช้เขียนกับตัว Gen เจ็ด เนี่ย ราคาเท่าไหร่ น้องพนักงานก็บอกว่า สามพันสี่ร้อย บาทครับ โหเลยคิดในใจนะครับเพื่อนๆว่า โหราคา สามพันสี่ร้อย บาทตัว iPad Gen เจ็ด เปิดตัว หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเนี่ยเท่ากับว่าตัวปากกาตัวเนี้ย มันเป็นหนึ่งในสามของตัวเครื่องเลยนะครับก็รู้สึกว่าโอ้โห มันแพงเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมซื้อตัว Gen เจ็ด เนี่ยต้องการแค่ขีดเขียนวาดรูปดูหนังฟังเพลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมซื้อตัว iPad Pro นะครับ iPad Pro เนี่ยราคามันอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทจนถึง สี่หมื่น กว่าบาทตรงเนี้ยผมจะไม่เสียดายเลยว่าผมจะต้องซื้อยังไงผมก็ต้องซื้อปากกาของ Apple ของแท้ยังไงก็ต้องเป็นตัวนั้นแน่นอนเพราะว่าซึ่ง iPad Pro เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแบบ เอ่อ professional มากๆเลยประมาณนี้ซึ่งผมเองจะไม่เสียดายที่ต้องซื้อปากกา Apple Pencil เลยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้งานที่รองรับประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างจะมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ผมซื้อแค่ตัว iPad Gen เจ็ด เนี่ยเป็นตัวเบื้องต้นใช้ขีดเขียนดูหนังฟังเพลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก็เลยรู้สึกว่าโห จะซื้อ Apple Pencil สามพัน กว่าบาทเนี่ยก็รู้สึกเสียดายก็เลยเอ๊ะทีเนี้ยเราทำไงดีล่ะ เลยต้องหาปากกาหรือว่าตัวไหนเนี่ยที่สามารถขีดเขียนหรือว่า เทียบใช้งานกับตัว iPad Gen เจ็ด ตัวนี้ได้นะครับ ก็ทีนี้ก็เลยไปหามา นี่แหละครับ ก็จะเป็นปากกา stylus Pen ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับเพื่อนๆว่า ไอ้ปากกาตัวเนี้ยที่ราคาถูกกว่าตัวของ Apple Pencil เนี่ยโห ตัวนี้อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท ก็ถูกกว่ากันประมาณ ห้าหก เท่า ประมาณนี้ครับ เนี่ย มันใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ มาดูกันเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอผมไปหาปากกาเนี่ยปากกามันก็มีให้เลือกหลายรูปแบบมากๆเลย ผมก็รู้สึกว่า เอ้าแล้วทีเนี้ยเราจะซื้อตัวไหนที่มันใช้งานได้จริงๆกับตัว Gen เจ็ด เพื่อนๆเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าอ่ะ ซึ่งมันมีเยอะมากๆ มันมียี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ สุดท้ายก็จบที่ยี่ห้อนี้นะครับ นะครับสองตัวนี้เนี่ยคนละรุ่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์เดียวกัน นะครับ เพราะว่าเวลาผมเปิดเข้าค้นหาเนี่ย มันเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไอ้แบรนด์เดียวกันเนี่ยก็มีอีกหลายราคา สี่ร้อยกว่าบาทมั่งแหละ ห้าร้อยกว่าบาทมั่งแหละ หกร้อยกว่าบาทมั่งแหละ ซึ่งตรงนี้มันเป็นร้านเดียวกันหมดเลย ผมก็เลยงงว่า เอ้า แล้วทีเนี้ยเราจะซื้อตัวไหนล่ะ เพราะเราแค่ต้องการซื้อมาด้ามเดียวเพื่อใช้กับตัว Gen เจ็ด เท่านั้น นะครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็เลยสั่งมาสองรุ่นเลยนะครับ เป็นรุ่น Gen เก้า แล้วก็ Gen สิบ ของยี่ห้อ goojodoq หรือจะเรียกอีกชื่อนึงว่า goojodoq ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไร แต่ผมเรียกว่า goojodoq แล้วกันนะครับเนี่ย อ่ะ วันนี้มาดูกันครับเพื่อนๆว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า แล้วก็เพื่อนๆจะประหยัดเงินไปอีกตั้ง ห้าหก เท่าเลยนะครับสำหรับตัวปากกาตัวนี้ วันนี้ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆ มา นี่นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือปากกา stylus Pen นะครับ ที่ผมสั่งมาจากทาง Shopee นะครับ ก็จะเห็นว่าราคามันจะแตกต่างกัน ตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบ บาท ส่วนตัวนี้หกร้อยสามสิบ บาทนะครับ มาดูกันว่าสินค้าเนี่ยจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้กับ iPad ได้แทบทุกรุ่นเลยนะครับ คือต้อง iPad ที่สามารถขีดเขียนได้นะครับ สามารถใช้ได้แทบทุกรุ่นเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับมีรุ่นไหนบ้าง อ่ะ มาดูรุ่นตัว Gen เก้า กันก่อนแล้วกัน นี่ครับ ก็จะมีคู่มือ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว หัวเปลี่ยนปากกาครับ เอาไว้ขีดเขียนกรณีที่ตัวเก่าสึกหรืออะไรประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นซองหนังสำหรับใส่ตัวปากกา ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบบ Type C นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือปากกา นี่คือตัวรุ่น Gen เก้า นะครับเพื่อนๆจะเป็นแบบ ผิวเรียบอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดีไซน์ดูหรูหรามากเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยเพียงแค่หมุนแบบนี้นะ เนี่ย เราก็ถอดเปลี่ยนหัวตัวนี้ได้นะ ส่วนตอนที่ผมซื้อมาทีแรกนะครับ พอหลังจากที่เปิดกล่องเนี่ย ก็นึกว่า เอ๊ะ เราต้อง เอ่อ เปิดบลูทูธหรือว่า มันเชื่อมต่อแบบไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย พอออกจากกล่องปุ๊บนะ แตะแค่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ จะมีไฟสีฟ้าขึ้นแบบเนี้ย เนี่ย คือตอนนี้มันสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมลองเขียนดูเลย อ่ะ เลื่อนให้ดูก่อน นี่นะครับ จะเขียนจะลบง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยผมลองเปลี่ยนเป็นสีดำ เนี่ยผมเอามือวางไว้ตรง iPad นะครับ เนี่ยครับ มือสัมผัสวางได้เลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย นี่นะครับเพื่อนๆสังเกตว่ามันไม่สะดุดเลยนะครับเนี่ยใช้งานง่ายมากเลยแค่แตะตรงนี้เท่านั้นเองเวลาเลิกใช้งานก็ปิดตรงนี้เนี่ยครับจบแล้ว ก็ใช้งานไม่ได้แล้วจะใช้งานใหม่ก็แค่แตะอย่างนี้เองนะครับนี่สำหรับตัวรุ่น Gen เก้า นะครับเพื่อนๆต่อไปเรามาดูตัว goojodoq รุ่น Gen สิบ กันบ้างนะครับเนี่ย ก็จะมีคู่มือมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซองหนัง หัวเปลี่ยนมาให้สองหัว จะเป็นหัวเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้จะเป็นหัวที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ย แล้วก็ตัวสายชาร์จแบบ Type C เหมือนกัน ด้านขวามือตัวนี้คือตัว Gen เก้า ตัวนี้คือตัว Gen สิบ นะครับ ที่มันแตกต่างกันชัดเจนเลยก็คือตรงเรื่องของ ปลายหัวปากกา นี่นะครับเพื่อนลองดู ปลายหัวปากกาตัวนี้จะมีความ เนี่ยตัวนี้จะเป็นแค่สั้นๆนิดเดียวตัวนี้จะค่อนข้างจะยาว แบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยก็แค่หมุนแบบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนหัวได้เหมือนกัน นี่นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัว Gen สิบ นะครับเพื่อนๆตรงนี้ ตรงนี้มันจะแบบเรียบๆ คือตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถติดกับตัวเครื่อง iPad ได้เลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยเป็นแม่เหล็ก แต่สำหรับตัว Gen เก้า เนี่ยไม่มีนะครับ เนี่ยจะเป็นผิวเรียบไปเลย ตรงนี้จะเป็นผิวแบบ เนี่ย สามารถติดกับ ตัวเครื่อง iPad ได้เลยนะครับ ที่เหลือก็คล้ายๆกันจะมีโลโก้ตรงนี้ วิธีการใช้งานก็เหมือนเหมือนกันนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ แต่แค่นี้คือเปิดแล้วนะ เนี่ยเปิดเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบตัว Gen สิบ กันนะครับเนี่ย Gen สิบ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคมากๆเลยนะครับ แล้วจุดนึงนะครับ ตัว Gen เก้า นะครับ เนี่ยจะยาวกว่าตัว Gen สิบ สักหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ นี่ตัว Gen สิบ ซึ่งตัว Gen สิบ เนี่ยแพงกว่ากันประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ตรงนี้ต้องลองเลือกดูว่าอยากใช้ Gen เก้า หรือ Gen สิบ นะครับ หรือว่าอยากจะได้ตัวของ Apple เลยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย เนี่ยใช้ของ goojodoq เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ ประหยัดเงินไปโหเยอะมากๆเหมือนกัน ตั้งหลายเท่าเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นกันเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้ปากกานี่นะครับ ที่เป็นตัวเทียบ แต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือขีดเขียนได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็สบายใจมากๆเลยนะครับ ยี่ห้อ goojodoq ตัวนี้นะครับ แต่ผมเองเนี่ย ถ้าเกิดซื้อตัว Gen เจ็ด เนี่ย จะไม่ให้ใช้ตัวปากกาของ Apple ตัว สามพัน กว่าบาทเนี่ย ผมมองว่ามันผมไม่ได้ทำอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็ใช้ตัวเทียบอย่างเงี้ย ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ราคาตัวนี้ ห้าร้อยถึงหกร้อย กว่าบาทเนี่ย ก็คุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ ขีดเขียนทุกอย่างได้เหมือนกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะตัดสินใจเลือกใช้แบบไหนนะครับสำหรับผมเองเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับตัว Gen เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เพื่อใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วลูก ถ่ายจนถ่ายจบแล้วยังไม่ตื่นเลยเนี่ย กันกัน กัน ด้านนู้นลูกด้านนู้นพี่บักด้านนู้นพักนู้นนู้นนู้น นู้นนู้นนี่ไง ด้านนี้โอเคโอเคกอดกันกอดกัน จุ๊บกัน อืม